สวัสดีครับผมมาเปิดพัสดุกันนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเก็บเครื่องพอดีลืมเปิดเตรียมเอาไว้แล้วตอน Get Smart เมื่อตอนหัวค่ำนะครับสำหรับเรื่องของการตอบสนองของเสียงคำว่าเสียงแฟลตเป็นยังไง แล้วตรงนี้ก็มาเปิดพัสดุกันดูเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรวางอยู่สักพักแล้วนะครับ หลายวันแล้วล่ะ น่าน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับ gaming จะเกี่ยวกับเรื่องของเสียงหรืออะไรมาชมกันที่ตรงนี้นะครับผมโอเคโอ้กล่องเบิ่มเลยนะครับ ลองมาดูมุมบนสักนิดหนึ่ง นี่เลยกล่องแบบนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับอ่ะลองดูว่ามันคืออะไรนะนี่เลยนะครับสำหรับตัวนี้โอ้กล่องฟุ้งขาวโบ๊ะเลยนะลองดูจากมุมนี้แล้วกัน นี่มาเปิดไปสดๆพร้อมๆกันนะครับ มันคืออินเทอร์เฟซตัวใหม่นั่นเองนะครับ จากทาง Arturia AudioFuse Studio ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นาน แล้วถามว่าทำไมเพราะอะไร อันนี้ต้องขอบคุณทาง Music Boulevard ด้วยนะครับผมที่เป็นธุระจัดหามาให้นะครับ ก็เปิดกันสดๆตรงนี้ มันมาวางมาหลายวันได้มาหลายวันแล้วล่ะนะครับ แล้วกะว่า อืมโอ้อืมอืมโอ้แบบนี้มาแรปมาแม่นะครับ อืมนี่อืมตลอดเลย Music Boulevard ชอบแถม pick กีตาร์มาให้นะครับใครอยากได้บอก แล้วก็ตัวนี้ถามว่ามีทีเด็ดยังไง มีดีอย่างไรนะครับ เหตุผลถ้าเอากันตามตรงนะเพื่อปรับปรุงระบบเเสียง Input แบบเต็มๆนะครับ เอาใจคอเพลงแบบเต็มๆเลยสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของเสียงจะได้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มๆ เพราะว่าตัวนี้มีการตอบสนองของเสียงที่ แฟลตสุดๆ แฟลตจริงๆนะครับ ตามที่เขาคีโมเอาไว้ ลองมาดูหน้าตากันสักนิดหนึ่ง ว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวตัวสเปคมาดูนะครับ Arturia ข้างใน โอ้ใหญ่กว่าที่คิดแฮะ ดูจากรีวิวไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ หรูหรา โอ้ volume ความรู้สึกดีมากเลย อืมแม่ มีช่องให้แย่ด้วยที่นี่ packaging นะครับอ่าภายในมีอินเทอร์เฟซหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้คืออะไร Advanced Audio Interface ในระดับ Advanced Your Experience Your Sound นะครับ แล้วด้านในมีอะไรอีกบ้าง ยังมีอยู่นะ นี่ สาย ยู เอส บี เทพ ยู เอส บี ซี ต้องแบบนี้ใช่ไหม Audio Grade มามีโลโก้ AudioFuse ด้วยนะครับ แล้วก็มี ซี ทู ซี มี C มี A to C หรือ C to A ได้หมด เพราะว่าสาย ยู เอส บี ใช้กลับด้านได้นะครับ มีซองเครื่องปรุง มีปลั๊กแต่ละโซนแต่ละประเทศ ยู เอส จีน อี ยู ยู เค แล้วก็อันนี้จำไม่ได้แล้ว MIDI หรือเปล่า MIDI นะครับ MIDI แล้วก็มี Adapter Adapter อ๋อมีกันหลุดด้วยเหมือนกับพวกแจ็คไมโครโฟน หมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับ ซึ่งโอ้ไม่มี ground ไม่เป็นไร ใช้แบบนี้แล้วกัน เพราะว่าเมืองไทยเราจะได้แน่นดีนะครับอ๋อใส่แบบนี้เสร็จ นี่เลยตัว Adapter Adapter นะครับอ่ะพอในส่วนของตรงนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยนั่นดีกว่านะครับอ่ะเอาออกมา เก็บก่อน มาดูกันที่ตัวอินเทอร์เฟซสักหน่อยหนึ่งนะตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานเลยนะครับ สดๆร้อนๆในปีนี้เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา และที่นี่มีอะไรบ้าง หมดแล้วข้างในนะครับ ก็แค่บอกว่าพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะสิบไม่รู้จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ in เท่าไหร่ out registered อืม เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ serial number unlock code นะเดี๋ยวค่อยเซ็นเซอร์ทิ้งตรงนี้นะครับ ลืมไม่ได้ดูนะ register thank you for you buying อ่ะใบขอบคุณที่เสียตังค์นะครับ แล้วก็ <coughs> นี่อะไรอะ Legend Reborn อ๋อ ตำนานเกิดอีกครั้งหนึ่ง โอเค และ Achievement Certificate มีใบ cer ด้วยนะครับ สาเหตุที่มีใบ cer ก็คือนี่แหละเรื่องที่พูดไปใน Get Smart นะครับ ตัวนี้ตอบสนอง Flat Frequency ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์โดยมีความแตกต่างไม่เกินเท่าไหร่แล้วนะ Get Result เอ่อ ศูนย์ จุดเท่าไหร่ ดี บี ศูนย์จุดศูนย์สอง มั้งนะครับ ซึ่งแต่ละตัวจะได้รับการทดสอบ Serial Number แล้วก็จะทดสอบให้ดูนี่นะตามตารางตัวเลขที่นี่นะครับ ชัดเจนเลยนะว่า Frequency ที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์บวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง ดี บี ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า mix สามบวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หก mix สี่บวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วน gain เจ็ดสิบจุดสอง เจ็ดสิบหนึ่งจุดห้า เจ็ดสิบจุดสี่ เจ็ดสิบจุดสาม แล้วก็ อี ไอ เอ็น ค่า Dynamic Range นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก แสดงว่าอันนี้กับอันนี้ใกล้เคียงกัน mix หนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ mix และ line เก้าหกเก้าห้า อ๋อ คู่นี้กับคู่นี้นะครับ ก็คือถ้าดูจากกราฟนะตั้งแต่ สิบ นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ มาไปจนถึงเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ นะครับ แฟลตสุดๆ ก็เท่ากับว่าคราวนี้เวลาที่นะครับ เปิดเสียงจากที่นี่ แล้ววิ่งเข้า Input หรือเข้า Line In ที่นี่ เสียงที่ออกไปก็จะมีระดับหรือความถี่ที่ถูกต้องที่สุดใกล้เคียงนะครับ กับต้นทางมากที่สุด ตัวเครื่องนะ มีปุ่มแยกต่างหาก Channel หนึ่ง Input หนึ่ง Input สอง Input สาม Input สี่ แล้วก็อันนี้เป็น โอ้ เป็นพลาสติกหุ้มยาง เจอเมืองร้อนแบบเรานานไปเหนียวแน่นอนนะครับ แล้วก็มีแสงลอดออกมา ซึ่งมีอะไรบ้างเนี่ย ถ้าเกิดดูจากรูปเดี๋ยวไปดูจากรูปแล้วกัน volume ก็ gain gain ไม่ใช่ volume นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น mute ถ้าจำไม่ผิด และอันนี้เลือก Channel Monitor สองช่องนะครับ แล้วมีอะไรอีก speaker ต่างๆ เอ ที เอส พี ดี ไอ เอฟ ดับเบิลยู โอ อาร์ ดี Word ยู เอส บี ตัวนี้ รองรับบลูทูธด้วย พอร์ต Input นะครับ ก็จะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ สี่ ช่อง Input ที่นี่ สี่ Line In นะครับ ร่วมอยู่ด้วย แล้วก็มี phone ก็คือหูฟังตั้งแต่ สามสิบ สามสิบสอง โอห์มจนถึง หกร้อย โอห์มมั้งนะครับ แล้วจะแตกต่างกันด้วยระหว่าง สามจุดห้า มอมอ กับ หกจุดสามห้า body เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย ถือแล้วมีความรู้สึกฮารุฮารานะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นยางทั้งแผ่นเลย แล้วก็มี Arturia แล้วก็อันนี้ด้านล่าง นี่ด้านหลังนะครับ มี ยู เอส บี Hub เชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ตัวนี้ Plug and Play ไม่ต้องติดตั้ง driver อะไรใดๆทั้งสิ้น ปุ่ม Power มีตัว Kensington Lock อันนี้ Adapter นะครับ แล้วก็อ๋อนี่ไง ดับเบิลยู ซี แอล เค เอส พี ดี ไอ เอฟ in กับ out แล้วก็มี Optic in แล้วก็มี Optic out Optic in นี่จะเป็นในส่วนของ เอ ดี เอ ที นะครับ Additional ก็คือเอาไว้พ่วงอุปกรณ์ที่เป็น อินเทอร์เฟซด้วยกันเพื่อขยายจำนวนช่อง แล้วก็อันนี้เป็น speaker สำหรับมอนิเตอร์นะครับ รองรับทั้ง balance และ unbalance AUX out อันนี้ก็คือ Line out นั่นเอง AUX กับ Line out มันเป็นระดับเลเวลเดียวกันของสัญญาณนะครับ แล้วก็ Insert แล้วก็ Line Input มี Line Input อันนี้ Phone Line Phono อันนี้สำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ Phono หรือ Line ก็ทั้งคู่แล้วอันนี้จะแชร์กันเพราะว่ามีรูปมีลากแบบนี้ นี่ก็เป็น Line Input Channel ห้า Channel หก Channel เจ็ด Channel แปด นะครับ ส่วน Insert คืออะไร Insert คือเอาไว้อุปกรณ์เสริมอย่างเช่น Compressor นะครับ อ่า โทษทีก็คือเอา Compressor เข้าที่นี่แล้วมันเป็นเหมือนกับ loop นะ เข้าจากนี่แล้วมาเข้านี่นะครับ หรือเข้านี่แล้วมาออกแล้วก็เข้านี่ ออกจากนี้ไปเข้าอุปกรณ์แล้วก็กลับมาเข้าที่นี่นะครับ อ่าโอเค AudioFuse Studio ก็ไม่มีอะไรนะ ลองมาดูนะครับว่าสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจมากๆ คืออะไร มันคือจุดนี้ มันคือสิ่งนี้ นี่เลย World Class Preamp นะครับ เขาบอกว่าจะไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดี บี อ่า Input Noise อะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Flat Frequency Response นี่เลย ศูนย์จุดศูนย์ห้า Flat Frequency Response นะครับ ก็คืออ่าในส่วนของ Input แต่ละ Channel จะมีการตอบสนองจากแหล่งที่เข้ามา มีความดังตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดี บี นะครับ ส่วนเรื่องของ Dynamic Range นะครับ อันนี้ Input Noise อ๋อ Dynamic Range หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี แล้วก็ Input Noise ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดี บี ซึ่งน้อยมากนะครับ ถือว่าโอเคมาก ๆ และที่พูดไปในเรื่องของ Flat Frequency เขาใช้เทคโนโลยี ดี พี หรือว่า Discrete Pro นะครับ เป็นการทำงานในส่วนของ Input คือเปลี่ยน Analog ให้เป็นดิจิตอลแล้วมีความคลาดเคลื่อนหรือผิดเพี้ยนน้อยที่สุด พูดง่ายๆก็คือ response response flat ที่สุดนะครับ และมีการทดสอบด้วย Audio Precision เอ พี เอ็กซ์ ห้าห้าห้า เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้คืออะไร และถ้าเกิดว่าใครที่ติดตาม Audio Sci นะครับ น่าจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินเจ้า Audio Precision เอ พี เอ็กซ์ ห้าห้าห้า ทำไมถึงทาง AudioFuse อ้างถึง ลองมาดูในส่วนของ Low Noise บอก Signal to Noise Ratio อี ไอ เอ็น ลบหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งจุดห้า ดี บี นะครับ และ Dynamic Range หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสาม แล้วในส่วนของ Distortion ก็น้อยมาก แต่ในส่วนของ Flat Frequency คือสิ่งที่สิ่งที่เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆ เพราะนะครับจะได้เสียงที่เหมือนกับที่ใส่เข้าไปอะมากที่สุดนะถ้าต้องการทำความเข้าใจเรื่องของ Flat Frequency หรือว่าเสียง Flat ดูได้จากลิงก์ใน Description นะครับ ลองมาดูกราฟ Response กัน ห้า เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า เฮิรตซ์นะครับ ไปจนถึง ห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์แล้วถามว่าเอมันแฟลตตรงไหน ต้องดูดีๆ ปกติแล้วเสียงที่มนุษย์ได้ยินจะอยู่ในย่าน ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับจะได้ว่าที่ช่วง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ในส่วนของ AudioFuse สิบสองจุดห้า แล้วก็ สิบสองจุดศูนย์ สิบ ลบนะ ลบ สิบสองจุดห้า ลบ สิบสองจุดศูนย์ ที่ ยี่สิบ แค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ สักอย่างเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึงจุดห้าด้วย และจาก ยี่สิบ เป็นต้นไป ปึ๊บ ยาวมาทะลุ ยี่สิบ ก็ยังคงแฟลตอยู่แล้วก็มาร่วงที่ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งถือว่า Input ตอบสนองได้แฟลตสุดๆ คราวนี้เสียงเวลาที่เปิดออกไป ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ หรือมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ ที เอช ดี ลบหนึ่งร้อยเจ็ด ดี บี และ Frequency Response นี่จะไม่เกินบวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง ดี บี เท่านั้นเองที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ แล้วมาดูสเปคกันสักนิดหนึ่งนะครับ อะไรนะเนี่ย Line Input นะครับ Line Input Input ได้สูงสุดบวก ยี่สิบสี่ dBu แล้วก็ Impedance ยี่สิบ กิโลโอห์มในส่วนของ Symmetric สิบ กิโลโอห์มในส่วนของ Asymmetric นะครับ แล้วก็ Pad Mode Pad Mode นี่คือเอาไว้ลดเสียงลงมา ได้ลบ ยี่สิบ dB ก็คือควบคุมระดับเสียง Frequency Response ยี่สิบถึงยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ Dynamic Range หนึ่งร้อยสิบเก้า ที เอช ดี หนึ่งร้อยสิบสอง A-weight นะครับ ส่วนไมโครโฟน Preamp ถ้าหากว่าใครที่จะใช้ไมค์แบบ เอส เอ็ม เจ็ด บี ไมค์ Dynamic ที่ซด gain เยอะๆ ตัวนี้สบายหายห่วงนะครับ gain สูงสุด เจ็ดสิบเอ็ด dB Typical นะ และมันมีนะครับในส่วนของ Boost Mode บวกไปอีก สิบ dB ด้วย รวมๆแล้วคือเกือบ ร้อย dB เลยนะ ก็คือไม่ต้องมี Mic Boost ไม่ต้องมีอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับ และในส่วนของตัวไมโครโฟน Preamp บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า dB มันจะแตกต่างกัน มันแยกจากกันนะครับ ในส่วนของ Line แล้วก็ไมโครโฟน Instrument ก็แยกต่างหาก มีแอมเป็นของใครของมันเลยนะครับ Speaker Output Phone ในส่วนของหูฟัง สามสิบสอง โอห์มจนถึง หกร้อย โอห์ม Maximum Level บวก สิบสาม dBu สำหรับ หกจุดสามห้า ที อาร์ เอส แล้วก็บวก สิบ dBu on สามจุดห้า นะครับ ก็คือ สามจุดห้า จะเสียงจะเบากว่า แล้วก็ ที เอช ดี ลบ เก้าสิบสอง dB Dynamic Range สูงสุด หนึ่งร้อยสาม dB A weight นะครับ Dynamic Range นี่น่าจะพอๆกับ Sound Blaster แซด เอส อี เลย และย้อนกลับมาที่ตรงนี้นิดหนึ่งในส่วนของ Discrete อยู่ไหนแล้ว อ่าไม่ใช่อันนี้ โทษทีอ๋อนี่นะครับ ในส่วนของ Discrete ก็คือโดยปกติอินเทอร์เฟซทั่วๆไป ไมค์นะครับ จะวิ่งเข้า Preamp แต่ในส่วนของ Line In จะเจอกับ Attenuator แต่พอตัวนี้นะครับ ไมค์ก็คือมี Mic Amp ของตนเอง ส่วน Line ก็คือ Line Preamp ของตนเอง และเราเห็นแล้วนะเมื่อกี้นะครับ ที่เขาทดสอบมาว่ามันแฟลตขนาดไหน และย้อนกลับมาที่นี่ Audio Precision เอ พี เอ็กซ์ ห้าห้า ที่บอกว่าอ้างถึง Audio Sci นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นี่เลย เอ พี เอ็กซ์ ห้าห้า B B Series Audio Analyzer เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ใช้ทดสอบในเรื่องของการตอบสนองของเสียงว่าแฟลตขนาดไหนนะครับ หรือว่าเที่ยงตรงและแม่นยำขนาดไหนสำหรับเครื่องนี้ใครที่ติดตาม Audio Sci นี่เลยตาเอเมียนะครับ ก็ใช้เครื่องนี้เช่นกัน และบางท่านอยากจะทราบ ผมก็เพิ่งพูดไปใน Get Smart ตัวเครื่องนะครับ สองหมื่นแปดพัน เหรียญก็ประมาณ เก้าแสน บาทนะครับหรือ รวมรวมซอฟต์แวร์ด้วยก็รวมๆแล้วก็ล้านหนึ่งพอดีนะครับเห็นไหมว่าเครื่องมือวัดของช่อง Audio Sci เป็นอะไรที่เชื่อถือได้ระดับ Laboratory ก็คือระดับ lab เลย ตัวเครื่องเป็นล้านนะครับ วัดตอบสนองมีความแม่นยำสุดๆ ดังนั้นเรื่องของการตอบสนองเวลาที่จะซื้อ sound card หรือซื้อ แอมซื้อ DAC ซื้ออะไรต่างๆนะครับหากว่าผลการทดสอบออกมาในลักษณะของที่เป็นกราฟมันก็สามารถใช้ประเมินใช้บ่งบอกอะไรเราได้ระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้หมายความว่ายังไงแล้วก็ต้องฟังซะอย่างเดียวมันเอาไว้ประเมินก่อนที่จะมาฟังส่วนฟังแล้วจะถูกใจหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องของเสียงความชอบความพอใจขึ้นกับความชอบและความพอใจของแต่ละคนแบบเต็มๆอยู่แล้วส่วนตัวนี้เดี๋ยวมาลองฟังเปรียบเทียบกันดูกับ ตัว ที่ผมใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้ ที่ถือว่าเป็นอินเทอร์เฟซที่ดีตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Focusrite ตัวนี้เป็นแค่ Scarlett สิบแปด ไอ แปด นะครับนะก็นี่คือเสียงที่ได้ยินเป็นประจำเสียงจาก DAC เสียงจาก sound card วิ่งเข้า Input เป็น Line In นะครับในช่อง หกจุดสามห้า มม ที อาร์ เอส ที่นี่แล้วก็ออกเป็นดิจิตอลให้ทุกคนได้ฟังผ่าน live stream ผ่าน YouTube ส่วนคราวนี้เรามาเปรียบเทียบกันกับ AudioFuse ว่า เสียงที่ออกไปจนถึง YouTube ที่ทุกท่านได้ฟังมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับจากทุกๆครั้งที่ผ่านมาโอเคแค่นี้แหละนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook Twitch ที วี ส่วนเรื่องของ AudioFuse ตรงนี้ก็มีข้อสงสัยหรืออะไรต่างๆนะครับในการใช้งานก็ค่อยมาอัปเดตกันเรื่อยๆถามตอบกันได้เรื่อยๆนะครับบายครับแล้วเจอกันครับผมแค่นี้แหละ
Cause if it's you, there's nothing I won't do. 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 Nothing I won't do.